ครับ วันนี้มี คูโบต้า L หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง ดี ที นะครับ เป็นโฟวินนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สวยๆแห้งๆสภาพเก่านอกเลยนะครับ มีตรงนี้ บุบสีสีแตกหน่อยน่าจะเกิดจากการขนส่ง มาในตู้นะครับ สวยๆแห้งๆเลยครับ ไม่มีรั่วซึมเลยนะครับ ไม่มีรั่วซึมเลย ขับเคลื่อนสี่ล้อ ไปดูภายนอกก่อนนะครับ สวยๆเลย หูสลักต่างๆหูกระต่ายต่างๆเดิมๆหมดเลยนะครับ ใช้งานมาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ลองสตาร์ทกันดูบิดสวิตช์แก๊กแรกไฟจะขึ้นนะครับ แล้วก็บิดสตาร์ทเลยนะครับไม่ต้องเผาหัวครับเครื่องดีมาก อ่าอีกแก๊กหนึ่งไปเปิดไฟหน้านะครับ จะมีบอกอยู่ เปิดไฟ แต่ดังนะครับ อ่าไฟหน้า ไฟท้าย อ่าไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ ไฮดรอลิกมาดูไฮดรอลิกกัน อ่าไฮดรอลิกลง โยกไฮดรอลิกขึ้นนะครับ อืม เข้า พี ดี โอ นะครับเข้า พี ดี โอ ตรงนี้นะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ สภาพเก่านอกเลย มาดูเครื่องนะครับ สวยๆแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีไอระบายเลยนะครับ เครื่องแน่นมากไม่มีไอระบายเลย น้ำวนดีปกตินะครับ ไม่มีไอระบายเลย สวยๆครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันดูครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ครับ เกียร์ถอยหลัง อ่า อันนี้จะเป็นเกียร์ slow นะครับ อ่า slow slow สอง วัดรอบขึ้นหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโฟวินกันดูครับ ลองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันดู ต้องลองให้เห็นกันไปเลย อ่าเดี๋ยวผมเอาโซ่คล้องนะครับ โอเคเดี๋ยวลองมาดึงกันดู ขออนุญาตเข้าเกียร์ slow นะครับ มันจะได้ไม่กระชากมาก แล้วก็อันนี้ดึงมา ทางข้างหลัง อ่า เข้าโฟวินครับ โอเค นี่ครับโฟวินทำงาน อ่าเราลองไม่เข้าโฟกันดูบ้างครับอ่าปลดโฟ อ่าจะไปแต่ล้อหลังนะครับ ล้อหน้าจะไม่ไป เข้าโฟ อ่า สวยๆครับสภาพสวยๆเลย อันนี้เป็นตัวดึงดับ อ่า สตาร์ท โอเคครับ